ค่ะสำหรับใครที่ จะอัปเดตนะคะ ให้เรากดไปที่ตรงนี้นะคะ ตั้งค่าปึ๊บ แล้วให้เราเลือกมาที่ทั่วไปนะคะ จากนั้นเลือกรายการอัปเดตซอฟต์แวร์ นี่นะคะ สำหรับใครที่ใช้ Wi-Fi นะคะ ก็จะสามารถอัปเดตได้เลยนะคะ แต่สำหรับใครที่ไม่มี Wi-Fi ก็ใช้ข้อมูลเซลลูลาร์ได้นะคะ แต่ว่าเราต้องไป ตั้งวันที่นะคะ ก่อนหน้านะคะ ล่วงหน้า 2 เดือนก่อน เหมือนคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ที่พี่เคย สอนไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปตั้งวันที่กันค่ะ ให้เรา ย้อนกลับมาตรงตั้งค่าเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นให้เราเลื่อนลงไปตรงทั่วไปนะคะ แล้วก็ดูตรงเวลาและวันที่ตรงนี้นะคะ ให้เราปิดการตั้งค่าอัปเดตอัตโนมัติตรงนี้ก่อนนะคะ ปึ๊บ จากนั้นให้เราแตะไปที่วันที่ตรงนี้นะคะ จากนั้นกดลูกศรไปทางขวานะคะ ล่วงหน้าไป 2 เดือนเลยค่ะ แบบนี้นะคะ หรือว่า 3 เดือนก็ได้นะคะ แล้วแต่เรา ปึ๊บ จากนั้นก็ กดย้อนกลับได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวันที่ตรงปฏิทินนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราไปอัปเดตกันค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ไปที่ทั่วไป รายการอัปเดตซอฟต์แวร์ นี่เห็นไหมคะ พอเรา ตั้งเวลาล่วงหน้า 2 เดือนขึ้นไปนะคะ เราก็จะสามารถดาวน์โหลดและติดตั้งผ่านระบบเซลลูลาร์หรือว่าโทรศัพท์มือถือที่เป็นเน็ตมือถือได้นะคะ ก็จะขึ้นเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ ให้เรากดดาวน์โหลดและติดตั้งได้เลยค่ะ ใส่รหัสผ่านก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะ เขาจะถามว่าใช้ข้อมูลเซลลูลาร์เพื่อดาวน์โหลดหรือไม่นะคะ ให้เราดำเนินการต่อนะคะ ตรงนี้ก็จะขึ้นว่าขออัปเดตนะคะ สำหรับใครที่แบตเตอรี่เหลือน้อยๆนะคะ ให้เสียบแบตทิ้งไว้เลยนะคะ เพราะว่าการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งซอฟต์แวร์นะคะ จะใช้แบตเตอรี่ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ใช้เวลานานนะคะสำหรับใครที่ใช้เน็ตมือถือหรือว่าข้อมูลเซลลูลาร์นะคะ เสียบแบตทิ้งไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีตอนที่อัปเดตเสร็จแล้วกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูความจุแบตเตอรี่นะคะ หรือว่าสภาพแบตเตอรี่นะคะ หลังจากที่ได้อัปเดตเป็นเวอร์ชัน 15.2 แล้วนะคะสำหรับโทรศัพท์รุ่นที่พี่ใช้นะคะ เป็น iPhone12promax นะคะ วิธีการดูความจุแบตเตอรี่ หรือว่าสภาพแบตเตอรี่ของเรานะคะ ให้เราไปที่การตั้งค่านะคะ จากนั้นนะคะให้เลื่อนลงมาตรงนี้นะคะ จะมีคำว่าแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ ให้เราคลิกเข้าไปนะคะ จากนั้นให้เราเลือกตรงสุขภาพแบตเตอรี่นะคะ ความจุสูงสุดแบตเตอรี่นะคะ อยู่ที่ 87% นะคะ มีใครอัปเดต iOS 15.2 แล้ว แบตเตอรี่ลดเหมือนพี่บ้างไหมคะ โทรศัพท์เครื่องนี้นะคะ ไม่ได้เล่นเกมนะคะ ใช้ Facebook YouTube แล้วก็โซเชียลปกติ ดูหนังฟังเพลงนะคะ ไม่ได้เล่นเกมนะคะ แอบเศร้านิดนึงนะคะ เพราะว่าความจุแบตเตอรี่ลดลงนะคะ ลดลงเยอะเลยนะคะทุกคน มีใครเป็นเหมือนกัน คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะคะ จะได้มีเพื่อนค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะคะ ช่อง chutinan channel เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ